สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถคลาสสิกสุดหรู1คันนะครับ กับ Mercedes-Benz นะครับ 190E นะครับ ปี 1994 นะครับ สภาพสมบูรณ์โดยรวมใช้งานได้ทันทีนะครับ คันนี้วางเครื่อง 1J นะครับ เครื่อง 2005 นะครับ ติดแก๊ส LPG มาเรียบร้อยนะครับ สวยสมบูรณ์ใช้งานได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ ปกติใช้งานได้อยู่ทุกวันครับ เช็คและชมดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่ที่นิมิตใหม่หรือคลองสามวานะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ ในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ โทรก็ได้นะครับ ไลน์ก็ได้ หรือจะกดคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับใช้งานได้ทันทีครับ ใช้งานอยู่ทุกวันครับ สวยสมบูรณ์เดิมบางไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ภายในก็สวยเป็นระบบไฟฟ้านะครับ กับทรงแบบนี้ดูหรูดูดี Mercedes-Benz หรือตัวนี้ 190 ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ ภายในสวยนะครับ ระบบไฟฟ้ากระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้าครับ ซ้ายขวาหน้าพับไฟฟ้าครับ เบาะหนังตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานนะครับ สวยแบบนี้ครับ ชอบหรือไม่ถูกใจหรือเปล่านะครับ ถ้าชอบถ้าใช่ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ จะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็คก็ได้ครับ รถใช้งานอยู่นะครับ เปิดมาในราคา 89,000 บาทนะครับ ชอบสนใจเน้นไปดูรถเลยครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยและก็หรูหราตามสไตล์ของ Mercedes-Benz ตัวนี้ก็ปีลึกหน่อยนะครับ แต่อยู่ในกลุ่มรถคลาสสิกสำหรับคนที่ชอบและเข้าใจสนใจนะครับ อะไหล่การซ่อมบำรุงก็ไม่ยากไม่แพงครับ หาง่ายหาไม่ยากครับ เข้าไปศึกษาครับ ในแฟนคลับของกลุ่ม Mercedes-Benz นี่นะครับ ก็จะมีกลุ่มแล้วก็จะมีคนที่เล่นอยู่นะครับ เขาก็รู้ว่าตรงไหนมีอะไรช่างเก่งๆ อู่เฉพาะรุ่น หรือเฉพาะทางของ Mercedes-Benz อยู่แถวไหน เข้าไปเรียนรู้ได้ครับ แต่สำหรับคนที่เข้าใจและมีความรู้หรือชื่นชอบอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเข้าตาถูกใจนะครับ ก็โทรเจรจาสอบถามไปดูรถตรวจสอบสภาพด้วยตาของท่านเองก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยรวมสวยครับ ใช้งานได้เลยครับ ขึ้นอยู่กับความชอบ ความพร้อมและความเข้าใจนะครับสำหรับคันนี้วางเครื่อง 1J มาเรียบร้อยแล้วครับ เช็คทุกระบบใช้งานอยู่ทุกวันครับ ใช้ได้ทันที ไม่ต้องเก็บซ่อมหรือทำอะไรเพิ่มครับ ตัวนี้สภาพสวยๆครับ ใช้งานได้ปกติทุกจุดนะครับ ติดแก๊สถังเป็น แคปซูลนะครับ นี่นะครับเบาะหน้าเดิมหลังเดิมสวยๆนะครับ เน้นหาไว้ใช้งานนะครับ ราคา 89,000 บาทนะครับ โทรแจ้งมาจากช่อง YouTube นะครับ ขอส่วนลดกันดูได้เลยครับ สวยสมบูรณ์นะครับ จะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยกันตรวจสอบหรือเช็คทำให้ท่านอุ่นใจสบายใจได้หมดครับ นี่นะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยมากๆนะครับ ใครที่กำลังหาหรือเน้นรุ่นนี้ทรงนี้กลุ่มคลาสสิกก็ Mercedes-Benz 190E ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกได้เลยครับ เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ในกลุ่มในแฟนเพจมีข้อมูลแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้สวยสมบูรณ์นะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ กดคลิกที่ชื่อคลิป หรือโทรเจรจากดลิงก์ไลน์ก็ได้เลยครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ